กินไหมเธอ
คืออะไรอะ
ขนมไข่
ขนมไข่ ไม่กิน
ก็กินไหม
ไม่เอาจ้ามันจะแค้น
คืออะไร อะไร
มันไม่มีน้ำไงมันจะแค้น
ไม่กินขนมไข่ไหม ไม่มีน้ำออกมาถึงขนมปังไม่มีน้ำ
มันจะแค้นคือเวลากินเข้าไปมันจะแค้นคอ
นั่งมาหูจักอีหลีได้ก่อย
แล้วแค้นทำไมอะมันไปทำอะไรให้อะ แค้นเหรอ
ภาษาอีสานคือแคนนี่คือมันเหนียวคอมันติดคอ
เออมันเหนียวคอมันหนืด
อ๋อติดคอ
ถ้าเป็นขนมปังถ้ากินลงไปมันจะเป็นเหนียวคอมันต้องมีน้ำกินแบบ
โอ้ ชิบหายอยู่ยากแล้ว
เอาลูก
แคน
ไม่รู้ไง
นี่เราภาษาไทยเป็นอะไร
จื้อไปบัดนี้มันแค้น บ่กินดอกมัน
แค้นโอเค
บ่คันบ่มีน้ำกินว่ารู้สึกว่าขนมปังมันเหนียวหรือกินพวกกะหรี่ปั๊บหรืออะไรเงี้ย กินไข่อ่ะสมมติว่าเรากินไข่เรามีไข่แต่เราไม่มีน้ำกินอะไรเงี้ย ภาษาอีสานว่ามันสิแค้น
ไม่รู้จริงๆมึงรู้เนี่ยก็งงอะไรมันแค้นอะไรวะ
แค้นไข่ รูปกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ 9,999 ดอก บ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมัน วันวาเลนไทน์ Day Happy Valentine Day เอาลิปไปทาราคาย่อมเยา นี่เลยค่ะ จุ๊บไม่ติด ทุกคนดู ถูกมากราคาที่ทุกคนจับต้องได้149 บาทแท่งละ149 บาทพราว Matte Lip จุ๊บไม่ติดที่สำคัญไม่ตกร่องไม่หนักปากทาแล้วไม่เหนียวไม่หนานะคะสามารถทาผสมสีกันได้และที่สำคัญคือ สีที่คุณต้องมีก็คือสีเบอร์6เบอร์4นี่เลยค่ะและนี่คือเบอร์2แต่ที่จริงของเรามี6เฉดสีด้วยกันเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6ทุกสีใช้ดีหมดใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทุกคนค่ะช่วยรีวิวด้วยนะคะว่าพราว Matte Lip ดีจริงไหม
ลองนี่ดิ
ไม่ติด
ให้ลองให้ลอง
ตรงนี้เหรอ
ลองดู
เป๊ะ
จ้า
เวอร์ อะไรน้องก้อย
โอ้ยน้า
Happy Valentine นะคะน้องก้อย
ขอบคุณค่ะ
ไอ้จักดอกมาล่ะเดี๋ยวแม่ซื้อให้เด้อ ที่รัก ทำไมชอบ เอาโทรศัพท์เข้าไปดูแล้วชอบ ดูคนที่มาขอเป็นเพื่อน อันนี้คือถามแบบเรียวๆนะ เพราะอะไร
ดูเฉย
เอาดีๆทำไมถึงชอบกดไปดูใครที่มาขอเป็นเพื่อน เพราะอะไร
ไม่ก็ดูเฉยๆก็เลื่อนดู ก็เมื่อกี้ขอดูไอ้นี่ไงไลฟ์สดเมื่อกี้อะ
แล้วทำไมต้อง
แล้วก็เลยเปิด
ไปกดดูว่าใครมาขอเป็นเพื่อน
เออเธอจะถามก็แค่ดูเฉย
เธอจะดูใช่ไหมว่ามีผู้ชายมาขอเป็นเพื่อนหรือเปล่าอะไร
ๆมันมีอยู่แล้วเด้อ
แล้วยังไง แล้วเธอทำไมต้องดู
เธอรู้จักเลยไง อย่าเด้อผมเปิงอยู่เด้อ
นี่คือเรื่องจริง เขาจะชอบดูว่าใครมาขอเป็นเพื่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมถึงรู้ เมื่อกี้เขาดูโทรศัพท์เราแล้วเขายื่นคืนให้เรา แล้วเขาลืมออกจากหน้านั้นพอเราไปเห็น มันค้างอยู่หน้า เห็นว่าใครมาขอเป็นเพื่อน ซึ่งเราไม่ค่อยได้ดูเราไม่ค่อยได้ดูว่าใครมาขอเป็นเพื่อนบ้างเพราะว่าเพื่อนมันเต็มบางทีเรากดรับไม่ได้ใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่นะคะ แต่เขาจะชอบดู นี่คือคำตอบค่ะ
แม่ จะดูฟีดหรือยังตอนนี้เขาได้ดอกไม้กันเยอะมากนะ
ใครได้ดอกไม้
บอสเพลค่ะ ดอกกุหลาบค่ะ
เออ14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์แล้วแม่
ตายแน่ๆซุ่มมีครู
มันจะของเด็ก
ดอกไม้ตะซูนั่นแหละ
โอ้ย
กูนั่งอุสูเท
แม่ เรานอนทำงานนะ
ซุ่มใดมืออื่นเด้อ
เออ
ผู้ใดอันโชว์รูปดอกไม้แฟนเอามาให้กูสิบอกให้เบิดเลย ข่าวมันว่าเลนไทน์ไปเลยแต่ว่าที่รักเอาดอกไม้มาให้เขาเนี่ย
เจ้าของมันหมอกระตุดจีน ไซส์ทีรัก โอ้ยหลวงเจ้ทั้งใดเนาะ
เอาดอกไม้มาให้เขาเนี่ย ดอกไม้มาให้เขาเนี่ยเร็ว
เอาหมอบแน่หมอบแน่
ขับขับแล้วเนี่ย
อะขับขับไป
โอ้ย เอาป้า
จุบจุบ อย่าเต้นบังบังจังสันเถอะ ให้มันแน่นๆแน่
มาแล้วไอ้ลุย
ก็ไปกินข้าวมันไก่ตัวผู้ใดสิได้ไปกินนั่น
สุกี้ตีหน่อย
สุกี้ตีหน่อยครู กินแต่ซุ่มมีครูนั่นล่ะเขาเป็นโปวาเลนไทน์มีครู
ก็มีครูใส่สุดไปกินข้าวมันไก่
เดี๋ยวไปกินข้าวมันไก่
เบิ่งสุดที่ล่ะ
แต่ว่าพี่ครูให้ก็ได้แต่ใจสุดตัวสู้แบบนี้นี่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 อันนี้ก็ใจสุดงามก็คือว่าพี่ครู
อยู่นอกบ้านเหรอไม่ต้องเข้าบ้านบ่ต้องเข้า
คนมีคู่คนมีคู่
คนมีคู่ไม่ได้เข้าบ้านแล้วค่ะตอนเนี้ย
มีผัว
โอ้ก็เขามีคู่เนาะ รู้สึกกับมีอากาศตัว
รู้ไปแล้วสิ
ไม่ยังล่ะ
สีหัว
เขาเตรียมเสือก็ใส่เห็นไม่ไทยเนาะผัวกับเมียเนาะ
ตีหน่อยรถเครื่องนึง รถเครื่องนึง
ไปสองคนคนเดียว
วันไทย ใส่เสื้อคู่ไป
เอาไปกินไม่พูดแล้วไม่กินแล้วแต่
เออ
คนจ้างกินผู้เดียวหมด
ส่วนลูกมึง
เฮ้ย เฮ้ยเสื้อสวยดีกว่า
เสื้อสวยขอบคุณเฮียโอนนะครับที่ซื้อเสื้อวันเกิดให้
พี่คนซื้อ
บอกเออเจ๊เยาครับ
พี่คนซื้อ
ผมรักเจ๊เยา
บ้านเกิดมึงบ้านเกิดไม่ยมีบ้านเกิดอีบุ๋มสามคนกูไปซื้อของกูให้ในไทยอยู่เดียว ไปเมื่อไหร่กูบอกว่ามันบอกบอกง่าม
เพลงขวัญมาเป็นนั่นมากบ่แม่นอันนี้บ่เพลงขวัญเห็นหรือ
ถามข่อยอยูเบิร์ดขึ้นข่อยใส่มือนะ
ข้ามา
พ่อเสื้ออะไรอ่ะตัวอะไร
ก็มาแล้ว
ขนาดข่อยใส่อันเสื้อแมวกาพิวซื้อมันกระทามอยู่
ตัวอะไรตัวอะไรเดี๋ยว
สามรอบจังสีคำ
พอได้ตอบมาได้บัน
สามรอบในขันต่ำนี่ข่อยจะย่างหนีออกจากห้อง
อันนี้บักหลายตัวนึง
เฮ้ยพ่อตัวอะไรอ่ะอยู่หันเดียว
คนยังบอกเป็นทางนี้
ตัวอะไรอ่ะพ่อใส่เสื้ออะไรอ่ะพ่อตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะพ่อ
38
ตัวอะไรอ่ะ พอมันหูคำตอบแล้วมันก็สิถามคำอื่นไปนะ
เออ
คืออะไรอ่ะพ่อ คือตัวนี้ แล้วตัวนี้คืออะไรอ่ะพ่อ แล้วตัวนี้เป็นอะไรอ่ะพ่อ
เออ
เขาเป็นเด็กด้วยฉลาด
ทำไมมันชื่อตัวนี้อ่ะพ่อ
ยี่ก็เปิด Google
เออ
แม่มันอยู่ที่มือ
เป็นไงเฮ้ยโปตีน้อยวันนี้เป็นไง
อิ่ม
เป็นมอคนที่รักแฟนหนังไม่ได้ต้องการอย่างพ่อใหญ่โอจะต้องการแค่ตีหน่อย
นี่เห็นไหมเห็นไหมข้อหากัน
พาอะไรนะโปพาแฟนไปกินจ่ายครึ่งหนึ่งดิ
ข้อหากันผัวอยากเขากับพ่อไปกิน
ตาจ่ายครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งอ่ะ219ซื้อเสียตัว200
เออ
สรุปเขาลดให้19 บาท
ต้องเข้าใจ
ไปซื้อกิน
เต็มลูกเตา
บอก
คารีฟิวใจายคนสองคนคือเขา โอ้ยสุดได้อีก
คนเสืออยู่หันเป็นวะ
ว่าเสียอยุตลาดแล้วตัวละ100
โอ้
มันลดให้ราคาบุฟเฟ่ต์นะรีฟิวไม่ลดเลย
เออ
ซ้ำกินเต็มลูกเตา
อันนี้ก็บังคับผัวใส่
เออ
กะฮักอยู่ดอกกะหูอยู่แต่ว่า
แฟนกันก็กูไปกิน
ได้ล่ะ
โอ้คือบ่บางเลยสัน เขามันไกลหยัดจนมาแน่นละ
เขาไปได้อยู่เดียวเขาเป็นแฟนกันเนาะ
ได้นะเอาไว้ก็ใส่เสื้อคู่ เขาก็จะถ่ายรูปลงไอ้ เพจตีน้อยถ่ายรูปหัวใจ
บอก
หญิงชายได้หมดเลยคู่กงคู่เกย์ได้หมด
เอาปัญหาจะไหนเข้ามาจูบปากกันให้ดูหน่อยสิ
โอ้ย
บอก
เขาก็เห็นรูปคู่เขาเห็นเข้าใจยังสี่ยังสี่ซื้อถ่ายรูป
จูบได้
รถกระซักจูบพอเนาะ
แต่เขาว่าบอกให้จูบกับกลุ่มจูบ
มากกว่าได้ขนาดเปียกกว่านั้น
บรรยากาศนะครับบรรยากาศครับโอเคฮะ
รอไปงาน
เริ่มหมดแล้วอีกว่าสั่นยิ้มสิบ่ขึ้นแล้วว่าสั่น นั่งคุยกันบอกกับมาหอดแค่แต่เว้นพี่น้อง แล้วก็ตรงหนิง
สวัสดีค่ะ มากินข้าวพี่น้อง
ล่าสุดอันเข้าแซวของพี่ไว้ยังก่อนว่าน้องพีทำไมสวยจัง คนมีแฟนอ่ะเนาะคุณนะ
แฟนน้อง จะเป็นสดใส
ก็เลยห้องกล้าขึ้นบอลเลยบอลแพ้วเลยบอกว่า เอามาเถอะอีเดมีแฟนก็มาสวยสั่น
เราสวยของเราอยู่
แล้วก็สวยปานนันล่ะบ่เรียกพูดนะ
กระซังเด้อแฟนเราหึงเด้อ
เออแฟนหึงดีดี
ต้องไปเติม
<laughs> เลิศ
อาจจะมีเหตุผลแต่ว่าน้องมีเหตุผล
<laughs>